เสิร์ฟข่าวยามเย็นของหงส์แดง by ป๋องเดอะลิเวอร์ หงส์ตัวเต็งลุ้นซิวเบลลิงแฮมซีซั่นหน้า เอเย่นฝ่าย PR ของมาเน่โต้ได้ค่าเหนื่อยหงส์เพียงแค่100,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ เมอร์ฟี่เตือนเกอิต้ารีบเรียกฟอร์มเก่งหากยังหวังอยู่หงส์ต่อ หงส์รับทรัพย์หลังอูนิโอนขายอโวนิยี่ให้เจ้าป่า สวัสดีแฟนบอลลิเวอร์พูลทุกคนครับ กลับมาพบกับเราอีกครั้งกับ channel ป๋องเดอะลิเวอร์ที่จะนำข่าวสารเกี่ยวกับสโมสรลิเวอร์พูลมาพร้อมเสริมให้กับชาวเดอะคอปทุกคนถึงที่ ถ้าไม่อยากพลาดทุกความเคลื่อนไหวในแวดวงของหงส์แดง กด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อติดตามข่าวสารกันได้เลยครับ หงส์ตัวเต็งลุ้นซิวเบลลิงแฮมซีซั่นหน้า หงส์แดงลิเวอร์พูลยอดสโมสรชั้นนำในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ แสดงความมั่นใจว่าพวกเขาจะสามารถเอาชนะเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ในการแย่งชิงตัวจู๊ดเบลลิงแฮมมิดฟิลด์ดาวรุ่งพรสวรรค์สูงจากโบรุสเซียดอร์ทมุนด์มาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์หน้า พลพรรคเครื่องจักรสีแดง มีข่าวว่าเตรียมที่จะปิดตลาดในการเสริมทัพนักเตะช่วงซัมเมอร์นี้เป็นที่เรียบร้อย หลังจากที่พวกเขาคว้าแข้งผู้เล่นหน้าใหม่มาได้ 3 ราย ได้แก่ ดาวินนูนเยสเพชฌฆาตจอมถล่มประตูจากเบนฟิก้า ด้วยค่าตัวที่เป็นสถิติสโมสรในราคา 85 ล้านปอนด์หรือประมาณ 3,697 ล้านบาท รวมไปถึงการคว้า 2 ผู้เล่นดาวรุ่งอย่างฟาบิโอ คาวันโยจากฟูแล่มและคาวินแลมซี่จากอาเบอร์ดีน แม้ว่ายอดทีมจากลุ่มแม่น้ำเมอร์ซี่ไซด์ต้องการที่จะเสริมผู้เล่นมิดฟิลด์อีกหนึ่งตำแหน่ง แต่ดูจากทีท่าแล้วคงจะดำเนินการในช่วงซัมเมอร์หน้า โดยเล็งจู๊ดเบลลิงแฮมซึ่งเป็นแข้งมิดฟิลด์ที่เจอร์เกนคล็อปเทรนเนอร์ชาวเยอรมันโปรดปรานมาก ยกให้เป็นเป้าหมายอันดับหนึ่งจากการรายงานของ The Sun สื่อแท็บลอยด์ชื่อดังของเมืองผู้ดี ในขณะที่ทัพเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้แชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาลล่าสุด ก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่ให้ความสนใจเบลลิงแฮมเช่นกัน โดยทางเป๊ป กวาร์ดิโอลากุนซือเลือดกระทิงดุ ถือว่าเป็นแฟนตัวยง และได้ติดตามฟอร์มการเล่นของดาวรุ่งทีมสิงโตคำรามมาสักพักใหญ่แล้ว แถมยังมีเออร์ลิงฮาแลนด์หัวหอกดาวซัลโวทีมชาตินอร์เวย์ซึ่งย้ายมาจากโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ในช่วงซัมเมอร์นี้ และเป็นอดีตเพื่อนร่วมทีมของเบลลิงแฮมหวังที่จะเกลี้ยกล่อมเพื่อนซี้ให้มาประสานงานกันอีกครั้งที่เอติฮัดสเตเดียม แต่จากการรายงานของเดลี่เมลระบุว่าเรือใบสีฟ้ากำลังจะปิดดีลในการคว้าตัวคาวินฟิลลิปกองกลางของลีดยูไนเต็ดในราคา 45 ล้านปอนด์หรือประมาณ 1,955 ล้านบาท และคาดว่าจะเสร็จสิ้นภายในสัปดาห์หน้า และจากการที่เรือใบสีฟ้าใกล้ที่จะได้ตัวมิดฟิลด์ทีมชาติอังกฤษของทัพยุงทองมาร่วมทีมนั้นทำให้ในศึกการแย่งชิงจู๊ดเบลลิงแฮมเข้าสังกัดนั้นกลายเป็นทางฝั่งหงแดง ดูมีภาษีที่ดีกว่า และเป็นตัวเต็งที่จะมีโอกาสคว้าตัวดาวรุ่งอนาคตไกลรายนี้มาร่วมทีมได้มากที่สุด เอเย่นฝ่าย PR ของมาเน่โต้ได้ค่าเหนื่อยหงเพียงแค่100,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ บากาลีซิเซ่ผู้จัดการด้านประชาสัมพันธ์ของซาดิโอมาเน่ปฏิเสธข่าวลือที่ว่านักเตะของตนนั้นได้รับค่าเหนื่อยเพียงแค่ 100,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์เมื่อครั้งที่ยังอยู่กับลิเวอร์พูล หลังจากที่สปอร์ตแล็กได้รายงานว่าซาดิโอ มาเน่ อดีตดาวยิงของหงส์แดงลิเวอร์พูลที่เพิ่งจะย้ายไปร่วมทีมเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกแชมป์บุนเดสลีกาเยอรมัน ได้รับค่าเหนื่อยเพียงแค่สัปดาห์ละ 100,000 ปอนด์หรือประมาณ 4,345,000 บาท โดยได้รับค่าเหนื่อยเป็นอันดับที่ 11 ของทีม ซึ่งน้อยกว่าอเล็ก อ็อกเลดแชมเบอร์เลนและนาบีเกต้า 2 แข้งตัวสำรองที่ได้รับค่าเหนื่อยคนละ 120,000 ปอนด์หรือประมาณ 5,210,000 บาทต่อสัปดาห์ และล่าสุดบักกาลีซิเซ่เอเย่นฝ่ายประชาสัมพันธ์ของซาดิโอมาเน่ได้ออกมาปฏิเสธข่าวลือดังกล่าวกับทีวีไฟมอนเดย์โดยระบุว่าข่าวลือที่ว่าซาดิโอมาเน่ในขณะค้าแข้งอยู่กับลิเวอร์พูลได้รับค่าเหนื่อยเพียงแค่ 100,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์นั้นไม่มีมูลความจริงผู้เล่นระดับนี้ไม่มีทางที่จะได้รับค่าเหนื่อยแค่นั้นที่ผู้คนพูดกันนั้นมั่วไปหมดซาดิโอได้รับค่าเหนื่อยเกิน 100,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ตั้งแต่ย้ายมาจากเซาท์แฮมป์ตันมาอยู่กับลิเวอร์พูลแล้วและเขาต่อสัญญากับลิเวอร์พูลในปี 2018 ค่าเหนื่อยของเขาก็เพิ่มขึ้นไปมากกว่าที่สื่อลือกันมากๆสำหรับซาดิโอมาเน่ในวัย 30 ปี ลงเล่นภายในชุดยูนิฟอร์มของหงส์แดงทั้งหมด 269 เกมรวมทุกรายการ ทำไปได้ 120 ประตูกับอีก 48 แอสซิสต์และประสบความสำเร็จอย่างมากกับลิเวอร์พูลช่วยทีมคว้าแชมป์มาครองได้อย่างมากมาย ไม่ว่าจะเป็นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก พรีเมียร์ลีก FA คัพ คาราบาวคัพ ยูฟ่าซุปเปอร์คัพ และแชมป์สโมสรโลกมาได้อย่างละหนึ่งสมัย แต่สุดท้ายเจ้าตัวก็ตัดสินใจย้ายออกจากถิ่นแอนฟิลด์เพื่อหาความท้าทายครั้งใหม่ในอาชีพค้าแข้งของตน เมอร์ฟี่เตือนเกอิต้ารีบเรียกฟอร์มเก่งหากยังหวังอยู่หงส์ต่อ แดนนี่เมอร์ฟี่ได้ออกมาพูดเป็นนัยถึงอนาคตของนาบีเกอิต้ากองกลางของลิเวอร์พูลสโมสรชั้นนำในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษว่าจำเป็นต้องรักษาฟอร์มให้สม่ำเสมอหากต้องการอยู่ในถิ่นแอนฟิลด์ต่อไปในอนาคตตามรายงานจากสปอร์ตไบเบิล ดาวเตะทีมชาติกินีวัย 27 ปี ประสบปัญหาอาการบาดเจ็บอยู่บ่อยครั้งทำให้เขาไม่สามารถลงเล่นได้อย่างต่อเนื่อง และต้องตกเป็นตัวเลือกต่อจากเตียโก้คันทาร่า จอร์แดนเฮนเดอร์สัน และฟาบินโยตลอดซีซั่นที่ผ่านมา ในขณะเดียวกันก็มีรายงานว่าลิเวอร์พูลเตรียมวางแผนที่จะดึงตัวจู๊ด เบลลิงแฮมเข้ามาเสริมทัพในแดนกลางในช่วงซัมเมอร์หน้าทำให้สถานการณ์ของเกอิต้าถูกตั้งคำถามมากขึ้น ซึ่งแม้นักเตะจะมีข่าวขยายสัญญาออกไป แต่ทางเมอร์ฟี่อดีตมิดฟิลด์เท้าช่างทองของทีมหงส์แดงก็ได้ออกมาพูดถึงเรื่องนี้ว่าผมคิดว่าการเซ็นสัญญาของเขานั้นไม่น่าจะเป็นเรื่องที่เกินความคาดหมาย เขาไม่ได้น่าประทับใจสักเท่าไหร่ เขามีเกมที่เล่นได้แย่ และมีบางเกมที่โชว์ฟอร์มได้ดี เขาเข้าใจบทบาทของตัวเอง หรือเขาเริ่มมีบทบาทมากขึ้นเรื่อยๆ และได้ลงเล่นในเกมใหญ่ๆบางเกม มันหมายความว่าเขาได้รับความเชื่อใจ และเจอร์เก้นคล็อปก็เชื่อว่าเขาจะยังมีอะไรดีๆ ผมไม่คิดว่าเขาจะย้ายทีม แต่ผมก็รู้ว่ามีแฟนบอลบางคนที่ต้องการให้เขาย้ายออกไป และหาคนใหม่เข้ามาแทน เมอร์ฟี่กล่าวปิดท้าย หงส์รับทรัพย์หลังอูนิโอนขายอโวนิยี่ให้เจ้าป่า นอตติงแฮมฟอเรสต์ทีมน้องใหม่จากศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ประกาศยืนยันคว้าตัวไตโว อโวนิยีกองหน้าของอูนิโอนเบอร์ลิน ทีมในศึกบุนเดสลีกาเยอรมัน เข้ามาเสริมทัพอย่างเป็นทางการแล้ว ด้วยค่าตัวเป็นสถิติใหม่ของสโมสร โดยทางลิเวอร์พูลอดีตต้นสังกัดก็ได้ส่วนแบ่งค่าตัวในการย้ายทีมครั้งนี้ด้วยกองหน้าทีมชาติไนจีเรียวัย 24 ปี เซ็นสัญญากับเจ้าป่าเป็นเวลา 5 ปี หรือจนถึงเดือนมิถุนายนปี 2027 ในขณะที่ค่าตัวรายงานระบุว่าอยู่ที่ตามเงื่อนไขค่าฉีกสัญญาราว 17 ล้านปอนด์หรือประมาณ 731 ล้านบาท อาโวนิยีได้ย้ายจากลิเวอร์พูลไปอยู่กับอูนิโอนเบอร์ลินเมื่อปีที่แล้ว และในฤดูกาลที่ผ่านมา เจ้าตัวก็สามารถทำไปได้ถึง 20 ประตูกับอีก 5 แอสซิสต์จากการลงสนามทั้งหมด 43 เกมรวมทุกรายการ ช่วยให้ทีมจบอันดับที่ 5 ของตารางบุนเดสลีกาเยอรมัน และได้ไปเล่นฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีกเป็นครั้งแรกตั้งแต่ซีซั่น 2001 ถึง 2002 โดยทางอาโวนิยีเผยหลังจากที่ได้มาอยู่กับนอตติงแฮมฟอเรสต์ว่าผมตื่นเต้นมากๆที่ได้มาอยู่ที่นี่กับนอตติงแฮมฟอเรสต์ผมมีความฝันเสมอในการลงเล่นในพรีเมียร์ลีกและได้คุยกับสตีฟคูเปอร์เกี่ยวกับความทะเยอทะยานของเรา รวมทั้งที่นี่ยังเป็นสโมสรที่มีประวัติศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่ เป็นสโมสรที่ผมต้องการมีส่วนร่วมด้วย ทั้งนี้ลิเวอร์พูลขายอาโวนิยีที่ไม่เคยเล่นให้กับทีมในพรีเมียร์ลีกเลยแม้แต่นัดเดียวไปให้กับอูนิโอนเบอร์ลินด้วยค่าตัว 6.5 ล้านปอนด์หรือประมาณ 279 ล้านบาท และมีเงื่อนไขจะได้ส่วนแบ่ง 10% จากการขายครั้งต่อไป ส่งผลให้การย้ายมาอยู่กับทัพเจ้าป่าในครั้งนี้ทำให้ลิเวอร์พูลจะได้เงินจำนวน 1.7 ล้านปอนด์หรือประมาณ 73.1 ล้านบาทไปด้วย ไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหว กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อติดตามข่าวสารของหงแดงทุกวันจากป๋องเดอะลิเวอร์ได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามทุกช่องทางครับ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่อีกครั้ง สวัสดีครับ